สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับพบกับคำทำนายดวงชะตาราศีพฤษภนะครับหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับซึ่งนี่คือคำทำนายประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาเริ่มกันที่คำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความหวังนะครับในเรื่องของการเงินนั้นนะครับการเก็งกำไรมีความเป็นไปได้สูงที่จะประสบผลสำเร็จความรักต้องใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับต่อไปคำทำนายระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานนะครับความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานนะครับทำให้งานของคนราศีพฤษภสามารถก้าวเดินไปได้อย่างมั่นคงนะครับการเงินนะครับจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างถือว่าเป็นน้ำใจที่ดีงามนะครับด้านความรักนั้นมีช่วงเวลาน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ต่อไปคำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับด้านการงานระวังจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องงานนะครับแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นได้ทันท่วงทีนะครับด้านการเงินโชคร้ายก่อนที่จะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ในเรื่องของความรักให้ระมัดระวังรถไฟชนกันไว้ด้วยนะครับ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการงานการงานนะครับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในทุกๆเรื่องของการเริ่มต้นนะครับจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นเข้ามานะครับแต่ว่าก็มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินนั้นนะครับมีโอกาสทางการเงินที่เป็นรากฐานที่มีความมั่นคงในอนาคตนะครับความรักแสดงถึงความรู้สึกที่แท้จริงออกไปแล้วจะสมหวังในเรื่องของความรักนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ท่านที่เกิด ราศีพฤษภนะครับควรสวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวานะครับจะส่งเสริมพลังด้านบวกให้กับท่านที่เกิด ราศีพฤษภนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ